สวัสดีครับ ผมอาร์จาก flex training studio dot com นะครับผม วันนี้นะฮะก็จะมีคำถามหลังไมค์เนี่ยเยอะมากเลยช่วงนี้เนี่ยเข้ามาถามผมเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าพี่อาร์พุงล่างหนูเนี่ย จะแก้มันยังไงดีอ่ะทีนี้เรามาหาคำตอบไปด้วยกันครับ พุงล่างเนี่ยมักจะเกิดมาจากปัจจัยสี่สาเหตุนะครับผมที่ผมเจอนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือหนึ่งมักจะเกิดจากภาวะความเครียดเมื่อเราเครียดมากขึ้นนะครับผมร่างกายเนี่ยก็จะเริ่มมองว่า เฮ้ยมัน ต้องเอาตัวรอดนะมันไปควบคุมในส่วนของ Central Nervous System หรือที่เรียกว่าระบบประสาทส่วนกลาง มันทำให้เมื่อปริมาณความเครียดสูงขึ้นเนี่ย มันไปเปิดโหมดเอาตัวรอดในร่างกายของคนเรา มันทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็งม่านตาเบิกกว้างแล้วก็ สะสมไขมันมากขึ้นรวมไปถึง ลดการทำงานของลำไส้ อืม ทีนี้ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ทำให้การขับถ่ายย่อยก็แย่ลงเช่นเดียวกัน และแน่นอนเราคงไม่ใช่บอกว่า เธอก็ เลิกเครียดสิแล้วจะหายมันไม่ใช่ฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลักๆเนี่ยที่เวลาคนเราเครียดเนี่ย มักจะหาทางออกในการลดความเครียดก็คือว่าเราเพิ่มความสุขแทน หลายคนแน่นอนเพิ่มความสุขก็คงไม่ใช่แบบว่า ไปกินอกไก่ต้มผักนึ่งปลานึ่งหรือไปกินอาหารคลีนถูกปะเราเลยมักจะมองหาอะไรที่มันกระตุ้นจิตให้เรารู้สึกดีมันก็คือพวกของหวานต่างๆมันเลยยิ่งทำให้ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งกินยิ่งอ้วนยิ่งเกิดพุงล่างยิ่งเกิดท้องโตมากขึ้นฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจคือว่าโอเคเราอาจจะเอ่อเครียดใช่ไหมเราก็อาจจะหาพวกขนมคลีนกินนะครับผมหรือไม่ก็โค้กซีโร่หรือเป๊ปซี่แม็กอย่างน้อยก็ช่วยให้เราไปต่อได้อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องไปเครียดว่าโค้กซีโร่หรือเป๊ปซี่แม็กจะอันตรายมันมีงานวิจัยจริงที่บอกว่าอันตรายจริงแต่จำเป็นต้องกินทุกวันประมาณ หกเดือนขึ้นไปแล้วต้องบริโภคในส่วนของสารให้ความหวานเนี่ย ถึงวันละประมาณสิบเอ็ดกระป๋อง เออเยอะมากเลยนะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนเราไม่ได้กินถึงขนาดนั้นผมมองว่าเราสามารถใช้พวกสารให้ความหวานทดแทนเนี่ยเพื่อลดความเครียดได้ครับผม ข้อสองนะครับผมนอนให้ไวขึ้นอ้าวทำไมนอนให้ไวขึ้นถึงช่วยได้อ่ะนะครับการการที่เราเนี่ยนอนไวขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อระดับของ growth hormone ในร่างกายแน่นอนว่าถ้าเรานอนดึกเนี่ยการทำงานของ growth hormone เนี่ยมันจะลดน้อยลงหรือไม่เกิด ซึ่ง growth hormone เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาว ช่วยเรื่องของเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง anti aging ครับ รวมไปถึงลดไขมันได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งนอนดึกแน่นอนร่างกายยิ่งสะสมไขมัน หรือถ้าเรานอนหลับหลับตื่นตื่นแน่นอนร่างกายยิ่งหวงแหนพลังงานมากขึ้น เพราะว่าร่างกายเนี่ยมองว่าเราเนี่ยอยู่ในโหมดตื่นตัว เมื่อมีความเครียดเกิดขึ้น ย้อนกลับไปที่ข้อแรกนะครับ เมื่อมีความเครียดเกิดขึ้น ร่างกายยิ่งทำให้เก็บสะสมพลังงานมากขึ้น เพราะว่าร่างกายมองแค่ว่าจะเอาตัวรอดยังไง นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราจึงควรนอนให้ไวหรือทำให้ประสิทธิภาพในการนอนดีขึ้น ประสิทธิภาพในการนอนดีขึ้นเราจะทำยังไงได้บ้าง เราก็อาจจะเพิ่มในส่วนของแมกนีเซียมก่อนนอนนะครับ อาจจะเป็นแคปซูลเม็ด หรือว่ากินนมอุ่นๆก่อนนอน แช่น้ำอุ่นก่อนนอน ยืดเหยียดโยคะก่อนนอน หรือกินพวกกลุ่มเมลาโทนินก็ช่วยได้ครับผม ข้อสามนะครับ สารอาหารไม่พอ หลายคนเนี่ยครับผมเริ่มที่จะมาดูแลตัวเองออกกำลังกาย แล้วก็กลัวว่าเราจะอ้วน เลยไม่กล้าที่จะบริโภคสารอาหารให้เยอะขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราออกกำลังกายเราจำเป็นต้องรับสารอาหารให้มากขึ้นต่างหาก เพราะว่า สารอาหารที่เรารับเนี่ยฮะถ้ามันเป็นสารอาหารกลุ่มที่ดีนะฮะมีประโยชน์มันจะทำให้ร่างกายเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ได้อดอาหารนี่หว่า ลองนึกภาพนะครับถ้าเรามีเงินน้อยเราใช้เงินเยอะไหม แน่นอนมีเงินหมื่นหนึ่งคงไม่ใช้เงินแสนหนึ่งนั่นเท่ากับว่า สาวๆอ่ะถ้าสมมติว่าทานน้อยแล้วก็มีการออกกำลังกายหนักหรือมีการออกกำลังเนี่ยร่างกายเริ่มรับรู้แล้วว่าสูญเสียพลังงานเยอะเมื่อสูญเสียพลังงานเยอะถามว่า เขาจะหวงแหนไหม เขาย่อมหวงแหนอืม หลักการเดียวกันเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้ร่างกายเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่แรงขึ้นเราควรที่จะบริโภคสารอาหาร ที่มีประโยชน์และทานให้มากพอ อย่างสาวๆนะครับผมที่เริ่มต้นออกกำลังกายนะครับทานคาร์โบไฮเดรตนะครับผมประมาณมื้อละ หนึ่งฝ่ามือโดยที่จะเป็นพวกกลุ่มคาร์บที่ดีอย่างเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าข้าวกล้อง แล้วก็เนื้อสัตว์ประมาณหนึ่งฝ่ามือเช่นเดียวกัน รวมไปถึง พวกผักทั้งหลายแหล่นะครับอาจจะสักประมาณหนึ่งอุ้งหนึ่งอุ้งมือก็ได้เพราะว่าเราได้รับไฟเบอร์จากข้าวกล้องแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้ว และทั้งหมดเนี่ยเราควรจะทานให้ได้ทั้งสามมื้ออันนี้คือขั้นต่ำสำหรับคนที่เริ่มมาออกกำลังกายเลยนะฮะบางคนจะรู้สึกว่าอุ๊ยเยอะมากเลยแต่จริงๆแล้วผมจะบอกว่าถ้าเรากินแบบนี้โดยที่ไม่รับสารอาหารใดๆที่จุกจิกเลยเนี่ย นั่นเท่ากับว่าเรายังรับประทานแนว diet แบบ low carb อยู่เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยอย่างเช่นพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยในประมาณ หนึ่งฝ่ามือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกรัม ได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่สามสิบกรัมเรากินสามมื้อเนี่ยก็ยังไม่ถึงร้อยกรัมซึ่ง low carb ส่วนใหญ่จะรับ carb ไม่ถึงหนึ่งร้อยกรัมด้วยซ้ำเห็นไหมว่าขนาด low carb เนี่ย ยังรู้สึกว่า กินเยอะเลย ฉะนั้นเนี่ยสาวๆเนี่ยน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเนี่ยกินน้อยถูกไหม นะฮะทีนี้ให้กินสามมื้อแล้วก็ออกกำลังกายประเภท weight training แล้วก็ cardio อย่างต่อเนื่อง week ละ สามถึงสี่ ครั้ง ผมว่าก็น่าจะเห็นผลได้มากขึ้น ข้อที่สี่นะครับ เพิ่มพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกหลายคนมักจะงงว่าพรีไบโอติกคืออะไรวะ เอาความเข้าใจง่ายๆนะครับผมพรีไบโอติกเนี่ยมันคือสารอาหารให้กับแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ อืม แล้วมันดียังไงอ่า การที่ลำไส้เราแข็งแรงเนี่ยมันส่งผลต่อเอ่อการย่อยการดูดซึมรวมไปถึงการขับถ่ายที่ดี เมื่อ ลำไส้ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ ลำไส้ของเราเนี่ยก็จะสามารถ ดึงเอาในส่วนของไขมันเนี่ยชะล้างออกไปในการขับถ่ายได้ รวมไปถึงการที่ ค่าระดับของน้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้น จนทำให้เราอ้วนขึ้น จนทำให้เรามีพุงเนี่ย ค่าปัจจัยตรงเนี้ยมันก็จะน้อยลง รวมไปถึงการดูดซึมสารอาหารก็จะดีขึ้น จากการที่เรารับพวกพรีไบโอติกตรงนี้แหละฮะ และพรีไบโอติกเนี่ย มีอะไรบ้างล่ะ ที่เป็นอาหารให้กับแบคทีเรียในลำไส้ ก็จะเป็นพวกกลุ่ม carb เชิงซ้อนต่างๆ ที่มีสายใยที่ยาว อย่างเช่นพวกไรซ์เบอร์รี่เห็นไหมข้าวกล้อง แล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรตที่เป็น raw food อย่างเช่นพวกเผือกมัน ฟักทอง หรือแม้แต่พวกกลุ่มไฟเบอร์ที่เขามองว่าเป็นอาหารเสริม พวกนี้แหละข้าวโอ๊ตก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะมีค่าของสายใยอาหารเนี่ยที่ยาว ทำให้การดูดซึม มันเกิดขึ้นได้ช้า แล้วก็มีปริมาณของไฟเบอร์ที่สูง ฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีไฟเบอร์มาเพื่อช่วยในการขับถ่าย ซึ่งถ้าเอาจริงๆนะฮะในมุมของผมนะ ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องซื้อพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพวกนั้นก็ได้ แต่เราบริโภคกลุ่ม carb ที่ดีมีประโยชน์ หรือเราเพิ่มในส่วนของ พืชผักมากขึ้น รวมไปถึงกินพวก ไขมันที่ดี อย่างเช่นพวกไข่อะโวคาโด หรือว่าถั่ว พวกถั่วอัลมอนด์สักหนึ่งกำมือเล็กๆ ความแข็งแรงของแบคทีเรียในลำไส้มีมากขึ้น ส่งผลต่อสุขภาพภายในที่ดีขึ้นครับผม ก็สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการ training ออนไลน์กับ Flex Studio Training นะครับผม แล้วก็ สนใจคอนเทนต์ เนื้อหาต่างๆ ทางผมมีเพจและมีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับผม เพจก็คือ Flex Training Studio ส่วนเว็บไซต์ก็คือ flex training studio dot com เพื่อนๆสามารถเข้าไปเสพคอนเทนต์ เนื้อหาได้เลยครับผม